สวัสดีครับ ผมเอิร์ธธนรัตน์ชัยรัตนศักดาครับ จากบริษัท ITGreen จำกัดมหาชนครับ ผมเป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์ INSPUR Server ครับ ซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับเจ้าตัว Server NF5180M6 วันนี้เราไม่ได้มาเดี่ยวๆครับ เรามาพร้อมกับ Solution HCI Sangfor ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ HCI ที่จะ bundle ไปกับตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรา แล้วก็มาทดสอบ ซึ่งจะมีอีก 2 ตัว ที่เราจะทำการทดสอบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ให้เกิดปัญหานะครับก็แยกกันก็จะดี นะครับ อันนี้ก็ลักษณะการคือใช้ storage ต่อมา capacity มันเริ่มเต็มอย่างเงี้ย จะ extend หรือขยายออกไปต้อง stack enclosure disk ได้อะไรเงี้ย ปรากฏว่า ทาง แบรนด์ A ก็บอกว่าไม่ได้ต้องซื้อ storage ใหม่ เพราะว่าโมเดลนี้รุ่นนี้มันเป็นอะไรครับ entry level
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับทางลูกค้าครับรายใหญ่รายหนึ่งย่านแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับทีมเซลล์หัวหน้าทีมเซลล์นะครับเดี๋ยวให้ทางหัวหน้าทีมเซลล์ช่วยแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับผม
ครับผมสุพัฒน์ตั้งกิจมั่นคงนะครับหรือเรียกว่าอันก็ได้นะครับผมเป็น AVP ในฝั่งของเซลล์จากบริษัท ITGreen นะครับ
ครับผมซึ่งณปัจจุบันทุกวันเนี่ยครับทางพี่อ่านครับในส่วนของ Data Center ครับที่เราจะนำโซลูชันเนี่ยมาตอบโจทย์ทางลูกค้าแล้วก็ช่วยทางลูกค้าในเรื่องของการรองรับ Data Center ที่ <coughs> พร้อมใช้แล้วก็ขยาย Data Center ครับพี่อ่านพอจะมีโซลูชันแล้วก็แนะนำทางลูกค้าอย่างไรได้บ้างครับผม
ครับต้องบอกนะว่าณวันนี้นะครับ ITGreen เองเนี่ยเรามีโซลูชันของ HCI Sangfor นะครับทำงานร่วมกับ INSPUR ซึ่ง compact กันมากๆเลยนะครับนำเสนอให้กับลูกค้าในกลุ่มต่างๆนะครับ
ครับผมอ๋อครับซึ่งแล้วปัจจุบันนะครับในการร้องขอของทางลูกค้าครับมีการร้องขอมากน้อยเพียงใดครับในโซลูชันที่ใน Data Center ครับพี่อ่าน
ต้องบอกว่าณวันนี้ลูกค้าร้องขอ ให้เราเข้าไปทำ Solution Present หรือ Demo POC กับทางลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าเรามีทำงานตรงนี้เกือบทุกวันกับทางลูกค้านะครับลูกค้าหลายรายหลังจากฟังโซลูชันของเราแล้วเนี่ยสนใจในโซลูชันของเรามากๆนะครับ ถ้าลูกค้ารายไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่อ่านมากๆเลยนะครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องปฏิบัติการ Data Center ซึ่งวันนี้เรานำตัว INSPUR Server มาทดสอบกับ Solution HCI Sangfor ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าของตัวโมเดล INSPUR Server ของเราเนี่ยสามารถรองรับได้ทุกแพลตฟอร์มในทุก OS ทุกซอฟต์แวร์ ทุกแอปพลิเคชันที่เรา Certify ทั้งหมด ซึ่งของ INSPUR เนี่ยสามารถปรับแต่งในเรื่องของสเปคภายในได้เพื่อรองรับการขยายสเกลของ Data Center และที่สำคัญคือเรามีในเรื่องของ Service On-Site 24x7x4 On-Site โดยที่เราสามารถทำเป็น total solution แล้วสามารถ support ให้ทางลูกค้าได้ทั้งหมดได้ทันท่วงที ขอบคุณครับ